ประวัติวัดศรีประดู่ จังหวัดอุบลราชธานี แต่เดิมนั้นคุ้มบ้านดู่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ยังไม่มีวัด แต่ชาวบ้านดู่ต้องอาศัยวัดของหมู่บ้านอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียงในการบำเพ็ญบุญกุศลตลอดมา ชาวบ้านดู่นั้นชอบทำบุญกุศลและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เมื่อจะทำบุญแต่ละครั้งต้องเดินทางไกลเพื่อไปทำบุญที่วัดต่างๆ ทำให้ไม่สะดวกด้วยประการทั้งปวง เพราะแต่ละวัดอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านดู่พอสมควร ถนนหนทางในสมัยก่อนก็ลำบาก ยิ่งช่วงฤดูฝนยิ่งมีความลำบากมาก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ชาวบ้านดู่จึงได้ประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะสร้างวัดโดยมีพ่อใหญ่บู่ ทองมี พ่อใหญ่มา จูมพระบุตร และพ่อใหญ่โฮม บุญจรัส เป็นผู้คิดริเริ่มและเป็นผู้นำชาวบ้าน มีความคิดเห็นตรงกันอยากจะสร้างวัดถวายภายในบ้านดู่ขึ้น โดยมองเห็นว่าพื้นที่ป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่รกร้างว่างเปล่าน่าจะปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นวัดได้ แต่น่าเสียดายที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พ่อใหญ่บา จูมพระบุตรได้ถึงแก่กรรมลง จึงถือว่าขาดกำลังสำคัญ แต่พ่อใหญ่บู่ทองมี และพ่อใหญ่โฮมบุญจรัสยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์เดิม จึงไปปรึกษาหารือและเชิญบุคคลในหมู่บ้านดู่มาเพิ่มเติม และได้จัดประชุมชาวบ้านเพื่อเลือกบุคคลที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งวัด ซึ่งประกอบด้วย พ่อใหญ่บู่ทองมี พ่อใหญ่โฮม ผู้ใหญ่บ้านเพชร สายเสียง คุณประสิทธิ์ รากเงิน ครูใหญ่ทอง หอมสิน แพทย์คำพา จูมพระบุตร พ่อบุญชัยโย สิทธิจินดา พ่อทองดี สอนอาจ พ่อเภา แสงทอง มีหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่ที่จะสร้างวัดให้ชัดเจนว่ามีเนื้อที่เพียงพอตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ให้จัดตั้งวัดได้หรือไม่ พร้อมกับประสานงานกับทางราชการและฝ่ายสงฆ์ กรรมการชุดนี้เรียกว่าชุดเตรียมการ แต่เนื้อที่ไม่เพียงพอในการที่จะสร้างวัดได้ พ่อใหญ่บู่ทองมี และพ่อใหญ่โฮมบุญจรัส ซึ่งมีที่ดินติดกับพื้นที่จะสร้างวัด จึงได้ร่วมกันบริจาคที่ดินเพิ่มเติม จึงทำให้มีพื้นที่เพียงพอสามารถดำเนินการสร้างวัดได้ตามวัตถุประสงค์หลังจากได้กรรมการเตรียมการเรียบร้อยแล้ว จึงได้ไปปรึกษาหารือกับพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่วัดต่างๆในเมืองอุบลคือ พระครูนวกรรมโกวิท เจ้าอาวาสวัดมหาวนารามในขณะนั้น และพระครูกิตตินาภรณ์โกศล เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี หรือพระเทพกิตติมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ต่างสนับสนุนอนุโมทนาเห็นชอบด้วย และทางคณะกรรมการจึงได้กราบนิมนต์พระครูกิติยาภรณ์โกศล มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการดำเนินการสร้างเป็นสำนักสงฆ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยได้ตั้งชื่อเป็นสำนักสงฆ์ชื่อว่าศรีประดู่ทรงธรรม และต่อมามหาเถรสมาคมและกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้เป็นวัดโดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยชื่อว่าวัดศรีประดู่ ได้ตัดคำว่าทรงธรรมออกไป เนื่องจากว่าชื่อดังกล่าวไปซ้ำกับวัดที่เป็นพระอารามหลวงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่อมา
ก็ตามพอบำเพ็ญนะอุบล
ครับ
นะ ตัวสายของเจ้าเมืองคน คนบอกคนเขียนในหนังสือไว้ว่าบันดูนี่ ตั้ง โดย เจ้าคำผง เป็นผู้ตั้งคือว่าเป็นการระลึกถึงที่เพิ่นเคยไปอยู่ค่ายประดูบันแกเมืองจำปาสัก ออกจากนั้นเรามาอยู่เมืองบน ตรงผึ่งนี่ เพิ่นก็เลยเอาซื้อนั่นมา คือค่ายประดู มาตั้งอยู่อ่าบันดู อยู่ทางตะวันออกของดงอูผง ที่นี่อีกบ้านหนึ่ง อ่าคือบ้านอ่าน้องแก น้องแกบ้านนี้คือ ตั้งจากค่ายบันดู
ครับ
แขวงเมืองจำปาสัก แต่นี่เขาก็เป็นว่าถือว่าอ่าอาจเป็น เพียงหรอตำนานนี่ก็ได้ มรดกสำคัญ
ที่สุด
วัฒนธรรม
แม่น
เฮานี่เฮาก็ ในฐานะที่เฮาเป็นชาวพุทธ ก็ต้องเอาวัฒนธรรมประเพณีด้านการศาสนานี่เป็นที่ยึดเหนี่ยว ของคนในชุมชนเทียนพรรษานี่ มันก็เป็นประเพณีของ คนเมืองอุบลเฮา อ่าพอถึงหน้าเดือนแปดนี่ เพิ่นก็ให้เฮ็ดเทียน เฮ็ดเทียนเพื่อว่าเป็นพุทธบูชา แต่มาอยู่ร่วมกันเนาะ มันก็เกิดความ สมัครสมานสามัคคีกัน เข้ามาอยู่ร่วมกัน ยึดมั่นก็คือวัด แต่มาซอยกันสร้างวัด แต่ก็ยึดถือว่าวัดนี่เป็นศูนย์รวมของ การจิตใจ การคุณธรรม การ
ปัจจุบันวัดศรีประดู่มีเนื้อที่จำนวน หก ไร่ สาม งาน แปดสิบสาม ตารางวา อาณาเขตทิศเหนือจรดถนนสาธารณะ ทิศใต้จรดสาธารณะ ทิศตะวันออกจรดที่ดินเอกชน
ก็เลยขี้คร้านนะ
และทิศตะวันตก
อุ้ยมึงนี่ไงที่เชื่อม
จรดถนนบูรพานอก หรือเป็นจุดเริ่มต้นของถนนสรรพสิทธิ์
ก็อยาก เชิญชวนนะครับ บ่ว่าแต่พุทธศาสนิกชนไม่แต่ต่าง อยากเข้ามาได้หรือว่าชุมชน วัดอยากเข้ามาศึกษาเกี่ยววัฒนธรรมประเพณี ชาวอุบล หรือว่าชาวประดูก็เชิญมากครับเพราะเขาก็มีสิ่งที่สำคัญสำคัญอยู่ในวัดนี่ หรือว่าอยู่ในชุมชนก็มีเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ครับอันนี้ ท่านสิเบิ่งเรื่องเทียน เขาก็สิ ไปวัดเบิ่งได้ต้นเทียนเข้าเสียต้นเทียนอ่าที่หลังจากที่เราเข้าไปร่วมงาน จากทางวัดมาแล้วออกจากทางไงจังหวัดมาแล้ว ถ้าผมมาติดตามอยู่เบิ่ง มาไป หรือจะมาเฮียนเรื่องเทียนถามว่าศูนย์การเรียนเทียนภาษาที่สู่ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยจังหวัดอุบลนี่ก็ จะเชิญเข้ามาได้ครับนะอันนี้ท่านเข้าไปวัดเข้าไปเบิ่งพระอุโบสถ ที่สร้างโดยหลวงพ่อ อันนี้คนพระประหลัดศิลป์ คนคนคนเมืองบนห้อยครับเพิ่นก็กลับมาเป็นเจ้าวาดที่วัดนี่เป็นเจ้าวาดรูปแรก ก็จะสร้างพระอุโบสถกับศาลานี่ต่อกัน จะเป็นกระเบื้องเคลือบดินเผา นะอันนี้ก็ผสมสารกับ พวกปูนปั้น เข้ากับมาเบิ่งได้ครับ ตัวนี้